สวัสดีครับ ผมต้นหรือว่ารู้จักกันในนามโทนี่ผีนะครับ ก็เป็นศิลปินในสังกัด Gmm แกรมมี่นะครับ อยู่ค่าย werk Gang นะครับ นิยามคำว่าเด็กบันดาลใจสำหรับผมเนี่ยก็คือว่ามันก็คือแรงบันดาลใจจากเด็กๆนะครับบางทีผู้ใหญ่เราอาจจะคิดไม่ถึงในสิ่งที่เด็กๆเขาคิดกันนะครับ ดังคำกล่าวที่ว่าจินตนาการสำคัญกับความรู้นะครับ ครับแล้วก็สำหรับปัจจุบันนี้นะครับ เด็กๆเขาก็มีความคิดที่เขาเรียกว่า ก้าวไกลจนบางที ผู้ใหญ่อย่างเราก็ตามไม่ทันนะครับ ไม่ต้องพูดถึงรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนะครับเนี่ยก็คือแม้แต่รุ่นผมก็ยังตามไม่ทันนะครับ ก็อีกหน่อยผมว่า ผมอยากให้ทุกคนนะครับ เติบโตไปกับเด็กๆ แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไปกับเด็กๆ แล้วก็มีที่ที่จะให้เด็กๆนะครับ ได้แสดงความคิดแล้วก็ไอเดียอันบันเจิดของเขานะครับ ได้ที่นี่เลยครับที่ เพจของเด็กบันดาลใจนะครับ เข้าไป search ได้ที่ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าเด็กบันดาลใจ แล้วจะขึ้นโลโก้เขียวๆน่ารักน่ารักอันนี้ครับ เข้าไปกดไลค์แล้วก็อาจจะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับ ก็ฝากน้องๆนะครับ เข้าไปมีไอเดียอะไรใหม่ๆนะครับ เข้าไปแชร์กันที่เพจนี้ได้เลยนะครับ เด็กบันดาลใจครับและย้ำอีกครั้งนะครับ กิจกรรมดีๆ มหกรรมสื่อสร้างสรรค์พื้นที่สร้างสรรค์เพื่อเด็กเยาวชนและครอบครัวนะครับ 22-24 พฤษภาคมนี้นะครับ ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่นะครับ พาลูกๆหลานๆไปเลยนะครับ Airport Link มักกะสันนะครับ เจอกัน